สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดู ทีมงาน6ล้อของตะตุงนะนี่ตะตุงก็มาด้วยวันนี้ แต่แม็คโครไม่ใช่นะฮะแม็คโครมาจากที่อื่น มาจากห้วยแถลงครับ คันนี้เป็น KOBELCO ครับ SK06 ครับโอ้โห ซีลกระบอกนี่ไม่มีรอยเยิ้มเลย บุงกีใหญ่นะฮะ ว่าจะไปถ่ายเจ้าเขียวมรกต ตะตุงก็บอกว่าอีก2วันถึงจะกลับมาฮะ ตอนนี้เจ้าเขียวมรกตทำงานเดี่ยว อยู่ครับหรือทำงานชั่วโมงอยู่ ก็เลยอาศัย6ล้อนี่แหละมาวิ่งกับเขา เขาเอาแต่แม็คโครมานะครับ บรรดาทีมงาน6ล้อ ของเจ้าโกเบคันนี้ไม่ได้มาด้วย ก็เลยมาอาศัย6ล้อแถวนี้พอดีจังหวะตะตุงทำงาน ชั่วโมง ลงล็อกพอดีเลยก็เลยได้เอา6ล้อมาวิ่งกับเขา อันนี้ผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะว่าบ่อลูกนี้ขุดกว้างใหญ่ขนาดไหนหรือจะไปเท่ากับบ่อตัวนู้น ขยายเท่านู้นหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวคอยสอบถาม ดูสภาพบ่อก่อนครับขุด ตาตุงเราก็รับอาสาส่งน้ำมันให้เขานะเมื่อกี้ผมก็แซวไปว่า ส่งน้ำมันให้เขาแล้วมาวิ่งกับเขาแล้วได้นอนเป็นเพื่อนเขาไหม <laughs> แกบอกไม่ได้นอน นึกว่ามานอนด้วยมาอยู่ในเมื่ออยู่ด้วยกันร่วมกันก็ต้องมานอนเป็นเพื่อนดิ บอกไม่ได้นอน อ่ะรุ่นนี้หายากนะ แถวบ้านกวดนี่ ไม่มีเลยรุ่นนี้แต่บุ้งกีนี่5 ฟันเลยนะบุ้งกีใหญ่ โอ้โหขนาดนี้ผมว่า130 140ได้นะความใหญ่ถ้าเทียบเท่าแล้วอะ เมื่อกี้6ล้อน้ำกีเพิ่งออกไป อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว อีก2วันแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเจ้าเขียวมรกต เห็นตะตุงว่าอีก2วันจะเสร็จ เดี๋ยวกลับมาแถวบ้านเราเนี่ยแหละ อ่ะตะตุงไปแล้วกลับแล้วมาก่อนหน้าผมตอนไหนก็ไม่รู้มานานยังก็ไม่รู้ นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูสภาพใกล้ๆ กระบอกมีเยิ้มไหม มีนิดหน่อยครับตัวยก ดูดิ ใหญ่จริงๆ ดูคนขับ มากันกี่คนครับเนี่ย2 คน อยู่หลายวันเลยฮะ3 วัน เดี๋ยวดู เปรียบเสมือนก็เป็น Mark II นะ คันนี้ SK06 ครับ ดูสภาพข้างในโอ้มีแอร์ มีเครื่องเสียงเลยนะ นี่เท่าแก่ใช่ไหมขับเองเลยนะ มากัน2 คนครับ เดี๋ยวเราหลบออกห่างๆก่อน ให้6 ล้อถอยเข้ามาก่อนครับ ไม่มี6 ล้อทีมไหนครับมีแต่6 ล้อทีมตะตุงมาแค่ ทีมเดียวครับ4 คัน แม็คโครนี่มาจากห้วยแถลงครับมากัน2 คนเขาก็มี6 ล้อนะ แต่เขาบอกว่ามันไกล ก็เลยไม่มาครับมาเฉพาะแม็คโครคันเดียวมาอาศัย6 ล้อที่นี่เอาฮะ มากัน2 คน ถามว่ามาอยู่นานไหมประมาณสัก 2-3 วันครับ นี่ ขุดประมาณ2 งาน นี่ผมทราบรายละเอียดผมก็บอกเลยมีอะไรก็บอกหมด มาขุดประมาณ 2-3 วันครับ บ่อของญาติพี่น้องพี่น้องดึงเอามาฮะพี่น้องเจ้าของบ่อนี่แหละ เจ้าของบ่อเนี่ยเขาดึงเอามาครับ มาแต่แม็คโคร6 ล้อไม่ได้มาก็เลยอาศัยรถทีมงาน ตะตุงครับมาวิ่งให้ บ่อลูกนี้ไม่เสร็จนี่ก็จะเป็นอานิสงส์ของ เจ้าเขียวมรกตนะ นี่ดูแล้วน่าจะไม่เสร็จหรอกครับ น่าจะเป็นเจ้าเขียวมรกต ที่จะต้องมาทำงานต่อครับมาเอาดินออกให้หมด ให้เป็นรูปเป็นร่างเขา เพราะว่า เขามานี่เขาก็มาลงให้เฉพาะญาติพี่น้องเขาฮะ บ่อขุดประมาณ2 งานเศษๆนี่แหละ เหลือก็จะเป็นอานิสงส์ของ ทีมงาน6 ล้อดั้มกรีนครับหรือเจ้าเขียวมรกตแต่ตอนนี้เขาลงให้ เจ้าของเขาก่อนให้ญาติพี่น้องเขาก่อนครับ นี่โอ้โหงานนี้ สบายทีมงาน6 ล้อดั้มกรีนเลย มาช่วยวิ่ง เนื่องจากเจ้าเขียวมรกตทำงานชั่วโมงอยู่ นี่แหละฮะ เหลือเท่าไหร่เสร็จ6 ล้อดั้มกรีนเท่านั้นแหละ แต่เขาว่าประมาณ2 วันนะ 2-3 วัน ดินก็น่าจะเหลือเยอะอยู่นะ ดูดิชั้นล่างนี่ก็ยังไม่ลงไปเลยมีหินผสมด้วยนะฮะ หินลูกรังฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้จะมีหินลูกรังผสมอยู่ แต่ไม่สวยครับเป็นก้อนใหญ่ๆ นี่แหละจะขยายถึงตรงนี้แหละ นี่เริ่มเคลียร์ลิงแล้วต้นยางประมาณ5 ต้นตรงนี้ก็จะต้องเอาออกครับนี่ จะขยายมานี่ มาถึงบริเวณนี้แหละจนถึงต้นไม้ใหญ่นี่แหละฮะ ขุดให้เป็นบ่อเดียวกัน โอ้ดินก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่เป็นไรครับแถวนี้เป็นถิ่นของ ตะตุงอยู่แล้วกับผู้จัดการมิมอยู่แล้ว สามารถเอาหมดได้สบายๆครับ อยู่ใจกลางเลยนะ ดินบ่อนี้ เข้าในตลาดเข้าในเขตพื้นที่ของตัวอำเภอได้สบายเลย นี่เอาออกฮะแตะหน่อยเดียวก็ออกแล้วฮะ ก็เห็นใจเนาะ มาจากต่างถิ่นครับมาอยู่นี่ก็ดีนะ ที่ได้ตาตุงคอยเช็คแคร์มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกัน เขาก็ได้ค่าตักไป ทีมงานหกล้อดั้มกรีนก็ได้ค่าวิ่งไป เผลอๆของแถมได้บ่อดินอีกถ้าดินที่เหลือนะ ใหญ่ดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ เจ้า SK ฮะ06 เทียบเท่ากับ103 103 104 120นี่ได้ฮะ พอๆกันครับสูสีกันขนาดความใหญ่ นี่มาสองคนครับขับเป็นทั้งสองคนเลย แต่รู้สึกว่าคนนี้จะคล่องกว่าคนเมื่อกี้นะ แอร์มีนะฮะแต่ยังไม่เปิด ชอบบรรยากาศแบบนี้ก่อน นี่ถูเลย นี่เวลาดึงเข้าไปเสียงคลูดคลูด เหมือนเจอหินครับ นี่ท้ายสวนเขาเลยนะท้ายล็อกเขาเลยฮะ เข้ามาประมาณ300 เมตร400 เมตรได้ อ่ะมาแล้วครับน้องมิ่งเรา นี่แหละวิ่งกัน4 คัน เจ้าของบ่อเขาเป็นคนพามานะครับแม็คโครคันนี้ แล้วเขาก็หาที่ลงของเขา เขาอยากได้สระ อยากได้บ่อก็เลยดึงรถแม็คโครญาติพี่น้องมาฮะ แต่อาศัยหกล้อดั้มที่นี่ฮะหกล้อดั้มของทีมงานดั้มกรีนฮะ โอ้โหนี่ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะสอบถามเมื่อกี้ นี่ก็จะ4 โมงเช้าแล้ว บอกว่าเดี๋ยวเขาเอามาให้ครับ เห็นใจครับมาต่างถิ่น อันไหนช่วยได้ก็ช่วยไปฮะ เขาบอกว่าไม่เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ครับ ใกล้จะถึงแล้ว ข้าวเช้า4 โมงยังไม่รับประทานเลย มากัน2 คน อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ